สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพับรูปหัวใจจากธนบัตรกันนะคะ ก็มีวิธีทำง่ายๆเลยค่ะ ดูรูปหัวใจเราก่อนนะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่องลำยองStoryนะคะ ขอบคุณค่ะ ขั้นตอนการพับแบงค์เป็นรูปหัวใจนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ สเต็ปแรกพับกลางก่อน พับตรงกลาง แล้วก็ พับข้างๆค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ หลังจากนั้นพับกลางของกลางอีกค่ะ กลับหลังค่ะ พับเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ให้เท่าๆกัน ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยค่ะ กลับด้าน พับสามเหลี่ยมด้านบนนะคะ มา ให้ ถึงกึ่งกลางที่เราพับไว้รอบแรกนะ กลับด้านค่ะ ทำมุมเล็กๆนี่นะคะ กดพับตรงกลางค่ะ ให้เป็นแบบนี้ พับข้างบนมา พับข้างบน ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะคะ พับข้างบน หัก ให้เป็นเหลี่ยมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พับมุมนี้ให้พอดีขอบเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นรูปแบบนี้ค่ะ จะได้รูปหัวใจแบบนี้นะคะ ง่ายที่สุดนะคะ ก็ ติดตรงนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ได้รูปหัวใจที่พับจากธนบัตรแล้วค่ะ ยังไงเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยองStoryด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ